สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang พระเจ้าสิบชาติ พระกุวัดกระชาย อยุธยา สร้างสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถ พุทธคุณคงกระพันแคล้วคลาด ใช้แทนพระขุนแผนบ้านกร่างได้ วัดกระชาย ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา บริเวณทุ่งปากกราน ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันเป็นวัดร้าง ที่ยังไม่ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อยู่บนเนินกลางทุ่งนา สันนิษฐานว่าสมัยก่อนมีคูน้ำล้อมรอบบริเวณวัด ปัจจุบันคูน้ำได้เปลี่ยนแปลงสภาพเป็นทุ่งนาไปหมดแล้ว เมื่อถึงฤดูทำนาจะมีน้ำเจิ่งนอง ล้อมรอบวัด และมีความลึกพอสมควร ไม่สามารถเดินทางด้วยเท้าเข้าถึงวัดได้ วัดกระชายแท้จริงคือวัดเจ้าชาย ซึ่งสมเด็จพระเอกาทศรถเป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อเป็นวัดประจำพระองค์ และเวลาไล่เลี่ยกันท่านได้สร้างวัดวรเชษฐ์ สมัยโบราณถูกเรียกว่าวัดเจ้าเชษฐ์ ถือเป็นวัดประจำพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่เพี้ยนมาเป็นวัดวรเชษฐ์ อนุมานได้ว่าเป็นเพราะภายหลังการถวายพระเพลิง พระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้ว สมเด็จพระเอกาทศรถได้พระราชทานชื่อใหม่ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระบรมเชษฐาธิราช จึงเรียกขานวัดนี้ว่าวัดวรเชษฐ์ อันแปลว่าวัดพี่ชายผู้ประเสริฐ และท่านได้สร้างวัดมหาเถรคันฉ่อง ถวายให้กับพระอาจารย์ อันเป็นที่รักและเคารพของพระองค์และพระนเรศวร ที่ทรงนิมนต์กลับมาสยามครั้งขึ้นเป็นกษัตริย์นั่นเอง ภายในเจดีย์เก่าแก่แห่งนี้ เป็นที่บรรจุพระแผงเนื้อดินเผาสมัยอยุธยาไว้เป็นจำนวนมาก และเคยมีนักขุดได้ทำการขุดในเวลากลางคืนได้พระเครื่องไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นพระแผงสิบทัศหรือพระเจ้าสิบชาติเสียเป็นส่วนใหญ่ เคยมีคนนำไปทดลองยิงพระแผงสิบทัศ โดยเอาวางไว้ที่โคนต้นกล้วย แล้วเหนี่ยวไกปืนยิงในระยะใกล้ๆ ผลปรากฏว่าลูกกระสุนไม่เคยโดนพระแผงสิบทัศแม้แต่นิดเดียวเลย ทำให้เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก ข่าวดังกล่าวได้บอกต่อๆกันไป และไปถึงค่ายทหารแห่งหนึ่งในเมืองลพบุรี ทหารจึงพากันเดินทางมาขอแบ่งบูชากันไปเป็นจำนวนมาก และได้ทดลองยิงกันตรงนั้นเลย ผลปรากฏว่าเหมือนเดิมคือไม่โดนองค์พระแม้แต่นิดเดียว แม้จะลองเข้ามาใกล้มากแค่หนึ่งคืบ ก็ไม่โดน จนต้องตัดแบ่งพระกันเพื่อให้พอแก่จำนวนผู้คนที่พากันมา สำหรับพุทธคุณของพระแผงสิบทัศหรือพระเจ้าสิบชาติที่บรรจุกรุไว้ที่วัดกระชายแห่งนี้ นั้นเชื่อถือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังคงกระพันชาตรี ป้องกันภัยจากอาวุธต่างๆได้ ซึ่งมีการอนุมานกันได้ว่าสาเหตุที่ทำให้พระเครื่องในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระเอกาทศรถนั้น หนักไปทางด้านคงกระพันชาตรี ก็นั้นเป็นเรื่องด้วยสภาวะสงครามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พุทธคุณเอกอุครบเครื่องครอบจักรวาลทั้งแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมหาอุดมีอำนาจตบะมากล้นบารมีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ตามแบบฉบับของพระขุนแผนเป็นพระเก่าแก่ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาที่ทรงคุณค่าสวยงามน่าอนุรักษ์เพราะมากล้นด้วยพุทธศิลป์และพุทธคุณณท่านเอ๋ย และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ